ในค่ำคืนหนึ่งของวันสิ้นเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ ผมกับเพื่อนได้ชวนกันไปเที่ยวทะเลแห่งหนึ่ง ยุย เฮ้ยพวกมึงเราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าตั้มเออไปดีแต่เราจะไปที่ไหนกันนะ นิว ชะอำไงพี่ ชะอำบึมบึม ผม เออเออไป ไหนๆก็จะไปเที่ยวละ จัดจนสว่างเลยละกัน หารกันคงได้หลายชุดเลย ยุย เออนั้นสามทุ่มพวกมึงมารวมตัวกันที่ร้านป้าผ่อนนะ ตั้ม เออเดี๋ยวกูไปชวนไอ้ปลวกด้วย ยุย เครเครห้ามมาสายนะเว้ยใครมาสายอดไปนะกูไม่รอ แล้วเราก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวกัน จนจะถึงสามทุ่มผมก็ออกไปรอเพื่อนที่ร้าน ผม ในไอ้ยุยมาครบกันยังว่ากูอยากไปละ ยุย ขาดไอ้ตั้มกับไอ้นิวว่า นี้ก็จะสามทุ่มละถ้ามาสายกูไม่รอจริงๆด้วย ผม เฮ้ย ถ้าไปกันแค่สองสามคนมันจะสนุกอะไรวะ เดี๋ยวโทรหามันแป๊บ ว่าถึงไหนล่ะ ทำไรกันอยู่ช้าจัง ยุย กูว่าไม่ต้องโทรแล้วแหละ มันสองตัวเดินมานั่นล่ะ ผม เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอยู่วะ ทำไมช้ากันจัง เกือบไม่ได้ไปแล้วนะเว้ย ไอ้ยุยมันจะไม่รอพวกมึงแล้ว ตั้ม เออเออ พวกกูก็มาแล้วไง แล้วไอ้ปลวกล่ะ มายังวะ ยุย มันมาละอยู่นั่นไงไปเยี่ยวอยู่ ตั้ม เฮ้ย ไอ้ปลวก ระวังเจียวกุดนะเว้ย ตรงนั้นเจ้าที่แรงนะ นิว เออพี่ ตรงนั้นเจ้าที่แรงนะ เจอกันเกือบทุกคนแล้ว ปลวก เจ้าที่ไรวะ ผงผีมีที่ไหนกูไม่เคยเจอ ไหนไหนวะ ผีโด ผม พอพอไปกันได้แล้ว เดี๋ยวจะดึกเอา หาซื้อของกินไม่ได้เดี๋ยวจะสวย ยุย เอาเอาไปขึ้นรถกันได้แล้ว แล้วพวกเราก็ได้ขึ้นรถกัน รถที่เรานั่งไปเป็นรถกระบะสี่ประตู ส่วนท้ายกระบะก็ใส่ของต่างๆ อุปกรณ์ดำเนินชีวิตให้เราอยู่รอดทั้งคืน แล้วเราก็ได้ขับมาถึงประจวบ จึงแวะปั๊มกันสักหน่อย เดี๋ยวจะไม่มีปั๊มแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง ยุย เฮ้ย เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันก่อนนะ ถ้าเข้าไปอีกน่าจะไม่มีปั๊มแล้ว ตั้ม เออเออ กูปวดอยู่พอดีเลยกินน้ำไปเยอะ ผม เอาเอา น้ำหรือเหล้าวะ ไอ้ที่เยอะ ตั้ม เออน่าพวก เออเออ ไปลงไปรอหาอะไรละ เยี่ยวกูจะไหลอยู่แล้ว แล้วเราก็ลงไปทำธุระกัน ในปั๊มนั้นไม่มีรถคันอื่นเลยนอกจากรถของเรา มันน่าสงสัยจริงๆ วันนี้มันไม่มีใครออกมาเที่ยวกันเลยหรือไง หลังจากที่ทำธุระกันเสร็จแล้ว ไอ้ปลวกก็เดินมาพร้อมกับอาการยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตั้มเฮียปลวก มึงเป็นไรของมึงวะ บ้าปะ ยิ้มอยู่คนเดียว ผม เออมึงเป็นไรของมึงเนี่ย นิว อืมอาการแบบนี้หลีหญิงมาแน่ๆเลยอดี นิสัยแบบพี่อะ จะมีไร ปลวก มึงนี่แสนรู้จริงนะไอ้นิว ไอ้เด็กเวร ยุย หญิงไหนมึงว่าปลวกเด็กปั้มเหรอวะ ไหนไหน ปลวก เด็กพงเด็กปั้มไรของพวกมึง น้องเขาบอกกูว่าเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน ผม ไหนหญิงไรของมึงวะ กูไม่เห็นมีเลยนอกจากพวกเราและเด็กปั้ม ตั้ม เออ มึงเมาแล้วเพอเจอวะ ยุย ไปไปกันได้แล้ว เดินทางต่อกันดีกว่าเดี๋ยวร้านจะปิดเอา นิว ไปเพ่ขึ้นรถ จะรอไรละเดี๋ยวเขาก็ตามมาด้วยหรอก พลวก เออว่า กูเพิ่งชวนเขาไปเที่ยวด้วยกันว่า เชี่ยละ กูว่าเราไปกันดีกว่า แล้วพวกเราก็ขึ้นรถกัน แล้วรีบขับกันออกมา พอขับออกมาสักประมาณสิบนาที ก็เข้ามาในซอยซอยหนึ่ง ขอไม่บอกชื่อซอยนะครับ พอเข้าไปได้สักพัก มันมืดมาก วังเวง ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเรามาฟังรายการผีดีกว่า เพื่อนก็บอกว่าเอาดิ ผม เฮ้ยซอยนี้มันเงียบแปลกๆว่า หาไรเปิดฟังดีกว่า ยุย เออ หาไรฟังดีกว่า ฟังอะไรกันดีวะเพื่อน ตั้ม เพลงอะไรก็ได้เปิดมาเถอะ ผม เฮ้ยเปิด The Shock ฟังดี สนุกดีเหมาะกับเวลานี้เลย ลุ้นทั้งในวิทยุและข้างนอกว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาเปล่าฮ่าฮ่า กูว่าบันเทิง ยุย เออเออฮ่าฮ่าเอาดิลุ้นชิบหาย ตั้ม พวกมึงนี้บ้าไปแล้ว ผม เอาหน้า เพื่อน้องเขาตามมาหาไอ้ปลวกมัน ชวนเข้าไปเที่ยวด้วยไม่ใช่เหรอว่ามึง ปลวก มึงนี่นะ กูก็จะลืมอยู่แล้วเชียวมึงก็มาพูดอีก ผม เออมันไม่มีไรหรอก มึงคงตาฝาดไปเอง ปลวก มึงนี่นะ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรกับคนอื่นเลยไอ้นิว เอาแต่หลับอยู่ได้ แล้วเราก็เปิดรายการผีฟังกัน เรื่องหลอนๆบวกกับบรรยากาศภายนอกที่มืดสนิท แต่แสงของพระจันทร์ที่เต็มดวง ก็ส่องเห็นได้รำไรรำไร ไม่ค่อยมีบ้านคนมีแต่ป่ารกทึบ แล้วเราก็ไปจอดรถที่นาแห่งหนึ่งเพราะปวดเยี่ยวกัน แล้วพวกเราก็เจอกับลุงเสื้อลายสกอยสีแดง ตั้ม เฮ้ย กูปวดเยี่ยวว่าจอดก่อนได้ป่าวะ ยุย มาปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย มีดก็มืด ผม เออเออกูก็ปวด ข้างหน้าน่าจะมีนาไปจอดตรงนั้นอะ ยุย เออเออจอดก็จอด เยี่ยวให้ไวๆนะพวกมึง ตั้ม โอเคครับ พี่ยุย แล้วพวกเราก็ต่างลงรถไปทำธุระกัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยอง ตั้ม เยี่ยวตรงนี้แหละว่า นิว เออพี่ผมจะอั้นไม่ไหวละจะไหลอยู่ละ ผม เฮ้ยเฮอ มีรถมา ไฟหน้าก็ไม่ค่อยมีไฟ มองแทบไม่เห็นทางเลย เขาขับมาได้ไงวะ ตั้ม ไหนวะ ผม นู้นไง ประมาณร้อยเมตรนั้นน่ะ นิว ไหนวะพี่ ไม่เห็นมีเลย ผมว่าเยี่ยวให้มันเสร็จเสร็จดีกว่า ผม เออเออ เฮ้ย หยุดก่อน แล้วสายตาผมก็เหลือบไปเห็นสายสิญจน์ที่ปกติมันจะอยู่ข้างบน แต่อันนี้มันกลับอยู่ข้างล่างพื้นดิน ที่เกือบมองไม่เห็นเลยว่ามีมันอยู่ ผมก็มองตามสายไป มันยาวประมาณสิบเมตร ปลายทางสายสิญจน์เป็นศาลเก่าๆ ที่ตั้งไว้อยู่บนนา ผมก็ตะโกนบอกเพื่อนไปว่าหยุด อย่าเยี่ยว ผม สายอะไรวะขาวๆอยู่บนพื้นดินว่าไอ้นิว เฮ้ย สายสิญจน์นี่ว่า ไอ้นิวหยุดอย่าเยี่ยว นิว ไหนว่าพี่ เออสายอะไรขาวๆว่าพี่บนพื้น ผม สายสิญจน์ไง จะสายอะไรอีกละโน้นสายมันโยงไปที่ศาลนั้นอะตั้ม ไม่ทันละ กูเยี่ยวไปละ แล้วทันใดนั้นรถที่ขับมาไกลๆ ก็ขับมาใกล้รถที่เราจอดอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่น่าเป็นไปได้ ที่ผมเห็นเป็นลุงขับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ไฟหน้าไม่สว่างส่องแสงแค่ประมาณเมตรกว่าๆ ลุงคนนั้นใส่เสื้อลายสกอตสีแดง แต่ไม่ใช่แดงเพราะสีเสื้อนะครับ แต่มันแดงคล้ายกับคราบเลือด และมีคนซ้อนท้ายใส่เสื้อสีขาวแต่ไม่มีหัว ผมรีบตะโกนบอกเพื่อนให้รีบขึ้นรถ ผม เฮ้ย ขึ้นรถ ไม่ใช่ละรถเก่าๆมาโคตรไวเลยไฟก็ไม่มี ตั้ม ไหนวะ เออว่าขับมาได้ไงว่ามีดก็มีด ขึ้นขึ้น เร็ว พลวก เฮ้ย นั่นไงกูว่าละ ตามมาจนได้ไม่เอาแล้วเว้ยกูไปก่อนละ นิว ไรว่าพี่รอด้วย แล้วพวกเราก็รีบขึ้นรถกันอย่างรวดเร็ว แล้วลุงก็ขับมาถึงข้างรถพวกเรา ทุกคนเห็นหมด สีเสื้อลุงที่ว่าเป็นสีแดง มันคล้ายกับคราบเลือดเสียมากกว่า และคนซ้อนท้ายที่นั่งอย่างนิ่งไม่ไหวติง ไอ้ปลวกก็ตะโกนบอกพวกเราให้ขับรถออกจากที่นั่นให้ไว เพราะผู้หญิงที่นั่งมาด้วย ก็คือคนที่มันชวนไปเที่ยวที่ปั๊มนั่นเอง ปลวก กูว่าแล้วไม่น่าปากหมาทะลึ่งชวนเลย ตามมานี่เลย ผม คนซ้อนหัวไม่มี ลุงก็เสื้อสีแดงอย่างกับเลือดเลยพวกมึงเห็นกันไหมตั้ม เออกูก็เห็น ปลวกทำไมกูไม่เห็นแบบพวกมึงวะ กูเห็นเป็นผู้หญิงที่กูชวนไปเที่ยวด้วยกันที่ปั๊ม นิว นั่นไงพี่ว่าแล้ว เขาตามมาเพื่อจะไปเที่ยวด้วยแน่ๆ คงเจอเพื่อนผีด้วยกันเลยให้พามาส่ง ปลวก เฮียนิว มึงก็คิดได้เนอะ ผม เออก็คงใช่อย่างที่ไอ้นิวมันพูดอะ มึงเอาไปชวนมันมามันเลยตามมึงมา พวก มึงก็ด้วย เปิดไรไม่เปิด เสือกปิดเดอะช็อคฟัง ร้อนไหมล่ะคราวนี้ ผม ให้พวกมึงดูนู่นดิ เขาจอดตรงที่เราไปเยี่ยวกัน แล้วผมก็หันหลังกลับไปมองพวกเขาว่าทำไรกันอยู่ ผมเห็นพวกเขาจอดรถและหันกลับมามองดูพวกผม ที่กำลังรีบกลับรถขับไปทางเดิมที่เข้ามา ผม พวกมึงดูนั่น ถ้าขึ้นรถช้ากว่านี้จะเป็นไงวะ เขาจอดตรงนั้นพอดีเลย ตั้ม เออดิ ไอ้ปลวกมึงหน้ามึง ปลวก อะไรอะไรก็กู กูก็แค่เห็นตอนแรกว่าสวยน่ารักอยากจีบ ผม แต่มึงไม่คิดเหรอ ว่าในปั๊มนั้นไม่มีใครเลย มึงมันเซียน ยุย กลับทางไหนวะ ทำไมมันแปลกไป กูงงมึงดูดิ ตั้ม หาเอ้ย กูว่าเปิดเพลงฟังให้หายกลัวดีกว่าว่า ขับรถวนไปวนมา กูว่าไม่ใช่ละ ผม กูว่าไม่ต้องเปิดเพลงอะ เปิดบทสวดแม่งไปเลย ผีแม่งต้องกลัวบทสวดบ้างอะ นิว เออจริงพี่ เปิดบทสวดงานศพใส่แม่งเลย ผีจะได้กลัวหยุดหลอกเราสักที ผม เออเออ เปิดกุศลา ผีจะรู้ว่าตัวเองตายไปแล้วไปผุดไปเกิดสักที ทุย ไอ้บ้า กูว่าพวกเราจะหลอนตายก่อนเสียมากกว่า เปิดอิติปิโสเฮ้ย นิว โทก็อยากให้หายเครียดกัน แล้วเราก็เปิดบทสวดใน YouTube เอา ขับรถวนไปวนมาอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นาที จนเราขับรถมาเจอถนนใหญ่ ยุย เห็นทางออกแล้วเว้ยพวกเรา ตั้ม เออเห็นแล้วทางออก มันอยู่ทางขวามือ เราวนมาสี่ถึงห้ารอบ ทำไมไม่เห็นเลยว่า ผม กูว่าเขาบังตาเราว่า คงไม่อยากให้เราออกมาได้ พวก รีบเลยไอ้ยุย ออกเลย กูไม่อยากอยู่ในนี้ละกูอยากเมา ยุย กูก็รีบอยู่ พวกมึงไม่ต้องห่วง กูก็กลัวผีนะไอเหี้ย แล้วเราก็ขับรถออกมาจากที่นั่นได้ แล้วเราก็รีบขับรถมาที่ทะเลให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็มาถึงที่ชายหาด ยุย เฮ้อ ถึงทะเลสักทีกูว่าเราไปซื้อของดีกว่าว่าพวก เออว่า รีบไปซื้อของดีกว่า แล้วก็รีบกินกันจะได้รีบเมา หายกลัวกันสักที ตั้ม เออเออไปไป นั่นไงร้านรีบไปซื้อกันดีกว่า นิวมึงรออยู่ที่นี้แหละ นิว อ้าวเฮ้ยพี่ ทิ้งกันให้อยู่คนเดียวอย่างนี้เราไปด้วยดิ ตั้ม มึงอยู่นี่แหละ เฝ้าของไว้ด้วย ไม่มีอะไรแล้วมันคงไม่ตามมาแล้วแหละ ผม เออจริง กว่าจะมาคงนั่งรถนานอะ รถเก่าสักขนาดนั้น พวก ปากหมาหน้ามึง ทักอีกละ กูว่าไปซื้อของดีกว่า แล้วพวกเราก็เดินไปซื้อของกันที่ร้านแห่งหนึ่ง ขอไม่บอกชื่อร้านนะครับว่าชื่ออะไร พวกผมไปซื้อก็เวลาตีหนึ่งกว่าละพี่เขาก็ขายให้อยู่ ยุย สวัสดีครับ ขอซื้อของหน่อยครับพี่ คนขาย สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ยุย ไม่ทราบว่าเหล้ายังขายอยู่ไหมครับ คนขาย ขายค่ะ ขายอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว รายได้ดีเลยก็เลยขาย ยุย แล้วเราก็สั่งของพี่เขาไปตามที่เราจะกินกัน แล้วพี่เขาก็ถามว่ามาเที่ยวกันเหรอมากันกี่คน พาแฟนมาเที่ยวด้วยเหรอดีจัง แล้วแฟนของคนไหนเนี่ยสวยเชียว ยุย ฮะ อะไรพี่พวกผมมาเที่ยวกันห้าคน ไม่มีผู้หญิงมาเลยพี่ คนขาย นั่นไง เห็นเขาแอบมองอยู่ข้างต้นไม้ ทำลับๆล่อๆนั่นไง อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย ผม เฮ้ยพี่ จริงนะพวกผมมากันแค่ห้าคน ไม่มีผู้หญิงเลย อย่าหลอกกันสิพี่ เมื่อกี้พวกผมก็เพิ่งเจอผีหลอกกันมานะ คนขาย จริง ไม่ได้หลอก พูดจริงนะพี่เห็นจริงๆ ผม นั่นไงไอ้ปลวก มันตามมึงมาแน่ๆ แล้วมันนั่งรถอะไรมาวะ ปลวก เพราะปากมึงอะ พูดถึงมัน มันเลยตามมา แล้วไอ้นิวก็ตะโกนร้องโหวกเวกโวยวายวิ่งตามพวกเรามา นิว พี่พี่ ช่วยด้วยช่วยด้วย มันตามมาแล้ว ผม อะไรของมึงวะไอ้นิวร้องโวยวาย นิว ผมว่ามันเกาะรถเรามาพี่ ยุย อะไรมึงว่าเกาะรถ นิว ก็มันมีรอยมืออยู่ที่ข้างตัวรถอะ ผม เฮ้ย ถามจริงไหนวะ คนขาย งั้นพี่ปิดร้านดีกว่าดึกละ พวกเธอจะเอาอะไรกันอีกหรือเปล่า พี่จะปิดร้านแล้วนะ แล้วพวกเราก็สั่งของเพิ่ม เพื่อที่จะไม่ให้ขาดตอน เพราะไม่มีร้านขายแล้ว แล้วก็ขนของไปที่รถเรา แล้วก็รีบกินกัน จนเราได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังมาไกลๆ ผม เฮ้ย กูว่ากูเมาแล้ววะตั้ม กูก็ด้วยวะปวดเยี่ยวด้วยปวดปวดอีกละเหรอมึงไอ้ตั้มตั้ม เออสิวะ ไปกับกูหน่อย กูกลัว ผม เฮ้ย พวกมึงได้ยินเสียงอะไรบ้างเปล่าวะปวกเอาอีกแล้ว ได้ยินอะไรรู้สึกอะไรก็เงียบเอาไว้ ผม เออว่ากูลืมตัว เสียงที่ผมได้ยินก็คือเสียงผู้หญิงร้องไห้มาไกลๆ เป็นเสียงที่น่ากลัวมากโหยหวนเหลือเกิน จนพวกเราต้องไปกันแบบยกกลุ่ม เพื่อที่จะไปทำธุระกัน แล้วเราก็กลับมานั่งกันที่เดิม แล้วเหตุการณ์ก็เบาบางลง จนพวกเราเมาแล้วลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นไป แล้วเราก็พลอยหลับกันบนหลังรถจนถึงเช้า และนี่ก็คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่เราได้พบเจอกับสิ่งลึกลับที่เรียกกันว่าผีสิ่งซึ่งไม่สามารถสัมผัสหรือพบเห็นได้โดยทั่วไป อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน แต่เมื่อสัมผัสหรือพบเห็นแล้ว ในบางคนอาจเกิดอาการตื่นตระหนก หรือในบางคนอาจเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วแต่บุคคล สิ่งลี้ลับที่อยู่ในรูปของพลังงานคือผี วิญญาณ สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง